อ่าวันนี้เรามีงานขยายไซส์นะคะทุกคน เขาจะขยายไซส์ออกหนึ่งนิ้วนะคะ เราเลาะขอบออกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายไซส์เอวกันนะคะ เราจะขยายข้างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราจะขยายข้างหนึ่งเพราะว่าเราดูรูปทรงลักษณะผ้าถุงของเขาแล้วเขาทำหน้าหลังไม่เท่ากันนะคะ เขาจะขยายหนึ่งนิ้วเราก็วัดออกมาเลยนะคะ เราวัดออกมาครึ่งนิ้วนะคะ เขาจะขยายหนึ่งนิ้ว เราจะวัดออกมาครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งนิ้ว แล้วเราจะเย็บลงมาเลยนะคะ ก่อนเราจะเย็บ เราก็วาดให้โค้งสวยงามก่อนนะคะ เราจะขีดเป็นรอยห่างๆลงมาแบบนี้นะคะ อ่า เราจะขีดลงมาห่างๆแบบนี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เราขีดลงมาประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวซับในนะคะ ส่วนตัวซับในก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่า กระโปรง หรือว่าผ้าถุงเขามีซับในนะคะ ซับในก็เหมือนกัน ตัว กระโปรงหรือว่าตัวผ้าถุงของเขาขยายออกเท่าไหร่ แล้วก็ขยายออกเท่านั้นเหมือนกันนะคะ ขยายออกนะคะ หนึ่งนิ้ว เราก็ วัดออกไปครึ่งนิ้ว แล้วเราก็วาดให้โค้งสวยงามนะคะ โอ้ยสี สีผ้า สุดยอดเลยค่ะ อ่า แล้วก็วาดออกมานะคะ เพราะว่าตัวข้างนอกเขาขยาย ตัวข้างในเราก็ต้องขยายตามนะคะ อ่า เราจะขีดพอรู้นะคะ แล้วเราก็เย็บนะคะ เขาจะขยายไซส์ออกหนึ่งนิ้ว แต่ว่าเราวัดออกไปแค่ครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าเราเลาะตะเข็บออกก็จะเป็นหนึ่งนิ้วพอดีนะคะ อ่า เราวัดเสร็จแล้ว แล้วก็วาดเสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ ตัวนี้เป็นงานขยายไซส์นะคะ ตัวนี้เป็นซับใน แล้วก็เย็บลงมาเลยนะคะ ลงมาหาสะโพกนะคะ ลงมาหาสะโพก ให้ดูกลมกลืนกันนะคะ แล้วเราก็ เลาะตะเข็บออก เราจะไม่เย็บยาวไปถึงชายนะคะ เพราะว่าเขาแค่ขยายเอวนะคะ ตัวผ้าถุงแล้วก็เย็บออก ครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ เย็บลงมาให้กลมกลืนกับสะโพกนะคะ เราไม่เย็บถึงชายนะคะ เป็นงานขยายเอวนะคะ ตัวนี้ขยายเอว อ่าเราเย็บเสร็จแล้วแล้วก็ แก้ตะเข็บเดิมออกนะคะ เส้นนี้จะเป็นตะเข็บเดิมนะคะ เราสะกิดพอห่างๆเป็นระยะเดี๋ยวเราค่อยดึงออกนะคะ เราจะสะกิดเป็นระยะแบบนี้นะคะ ขยายออกหนึ่งนิ้วเราก็เย็บออกไปครึ่งนิ้ว พอเราแก้ตะเข็บเสร็จแล้วก็จะได้หนึ่งนิ้วพอดีนะคะ ขยายเอวนะคะ ตัวนี้เขาทำเขาทำมาหน้าหลังไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้เขาเขาเอามาให้เราแก้เอวให้นะคะ เป็นงานขยายไซส์นะคะ เนี่ยเราสะกิดห่างๆแล้วก็ดึงออกง่ายๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยส่วนตัวซับในก็เหมือนกันนะคะเราแก้ตะเข็บเดิมออก เขาเย็บด้ายขาวมานะของเราเป็นด้ายแดงแดงเข้มนะคะ อ่าเราสะกิดออกเลยนะคะ เพราะว่า เขาจะไม่เปลี่ยนได้ละมั้งเนี่ย เออแต่ของเราก็เย็บสีแดงให้นะคะ ตัวนี้เป็นซับในนะคะที่เรากำลังแก้ตะเข็บออกตัวนี้เป็นซับใน ตัวข้างนอกขยายตัวข้างในก็ต้องขยายด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะ ไปดูด้านด้านด้านข้างนอกนะคะเราขยายแก้ตะเข็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ ว่าเราจะได้หนึ่งนิ้วไหมเราขยายออกแล้วนะคะนี่ หนึ่งนิ้วพอดีนะคะ เป็นวิธีการขยายเอวนะคะเขาจะขยายออกหนึ่งนิ้วแต่เราวัดออกไปครึ่งนิ้วแล้วเราก็เย็บแล้วก็แก้ตะเข็บออกมาจะได้หนึ่งนิ้วพอดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปรีดให้เรียบร้อยนะคะทั้งซับในทั้งตัว ข้างนอกไปรีดให้เรียบร้อยแล้วเราก็เย็บขอบไว้เหมือนเดิมนะคะ